นี่ใส่กันมาที่เรียบร้อยหนู ผัดหนู
ฮัลโหลจ้า
วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ยังมีปลาราดพริกอีกอย่างหนึ่งนะ นี่
ของหนูห้า
ปลาเค็มราดพริก
ไม่รู้
ปลานี่ซื้อมาจากเกาะเกร็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหมาไกลเลย ไปเรื่อย
นี่
เราวันนี้ไปไหนมา
ตักใส่กระมังแล้วเนี่ย
ไปหากุ้ง
เห็นยัง
แล้วก็เสร็จแล้วหลับ
นี่ตักใส่กระมังแล้ว
3 โมงครึ่งไอ้จิ๋มเรียก
กระมังเบ้อเร่อเลยวันนี้ 2 โลถนัดเลย
ไปซื้อที่ไหนมา
เขามาส่งยันบ้านเลย โลกี่ร้อย โลละกิโลละ 180
เอาแล้วมันบอกมันได้นั่นไปเยอะเลย มันตัดหน่อไม้ไหนวะ
หน่อไม้นู้นหน่อไม้ กินหมด อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ครัวคุณหญิงร้านอาหารปักษ์ใต้ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ซื้อกลับบ้านอีก 280 หมดไป 700 กว่าบาท
นอกบ้านมีอีกแล้ว
ว.2 ว.2 ลูกค้าเต็มร้าน เข้าแถวยาวเหมือนเดิม
ซื้อไปด้วย
มาแล้ว ทอดน้ำปลา
ป้ายืมไปเก็บมากี่
จิ้มแจ่ว
กุ้งทอดกระเทียม
ไปกลับไปยัง
ยัง อ่ะคนละตัว 10 ตัวไม่ใช่แปด 10 ตัวโล
แล้วคิดดูนะคนใต้ทำ
กุ้งนี่มันมีไซส์มันไง 10 ตัวโล 8 ตัวโล นี่ได้แล้ว 2 ตัวโล เคยไปกินตัวเดียว 8 ขีดอะ
ส่งน้ำจิ้มจากนี่ไป
ตัว 600 น้อง ครัวแสวง ต้มยำใส่มาหม้อหนึ่งกระชามหนึ่งต้องเอากลับบ้านอ่ะ เคยไปกินกับแอดนี่แหละไปกันสามคนไอ้หัวล้านนี่คน
กุ้ง
แล้วหนึ่งอย่าง
กุ้งสตอกะปิ
กลิ่น
ครัวคุณรัฐ นครนายก
จะกินอะไรดับกลิ่นด้วยนะ
วันที่
เดี๋ยวน้องมากอดได้
11 มกราคม 2568 นี่ร้านอยู่ริมแม่น้ำเลยนะ บรรยากาศสุดยอด
ใช่
นี่ดูบริเวณร้านนี่ ร้านใหญ่มาก นั่งได้เป็นร้อยคน สวนอาหารครัวคุณรัฐ นครนายก
บรรยากาศริมน้ำ
ผมกะแล้วต้องริมน้ำแน่เลย
ริมน้ำก็เป็น
ฉู่ฉี่ปลาบึก ต้มยำปลาคัง
กินเลย
อันนู้นอะไรส้มตำ
น้ำไม่อร่อย มันเอาอุปกรณ์มาไม่ครบไง
ณไซน้อย
มันยังเอาอุปกรณ์มาไม่ครบ
ไม่รู้หรอก
แซ่บไหม
12 สิงหาคม
ไม่รู้
2568
สั่งอะไรก็ทำ
ไม่เคยรับคนเยอะขนาดนี้นะ
วันนี้12
ไม่ใช่หรอก
แล้วมาก็มากันสองคนสี่คน
มัน ยังเดินหลงโต๊ะอยู่เลยเด็กอ่ะ
เขา
อ๋อมาช่วยไง
ยังไม่เคย
เด็กๆมัน
ใช่
เด็กมัธยมอ่ะ
ใช่อารมณ์มันไม่อินนะ
ลูกหลาน
เด็กมัธยมเลย
นั่นแหละ
ยังเดินโต๊ะผิดโต๊ะถูก
เขาก็คิดว่า